กลับเข้าสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับช่วงจับกระแสใต้นะครับ <coughs> ถ้าจำกันได้ <coughs> ประมาณต้นปีที่ผ่านมาในอ้อมเราได้พูดคุยกันเรื่องของสินค้าตี
ค่ะ อืมค่ะ
จี ไอ ตัวที่เจ็ดของสุราษฎร์ธานีคือกระท้อนคลองน้อยนะครับซึ่งได้เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับแล้วแต่ช่วงนั้นตอนเราพูดคุยเนี่ย
อืม
ตอนเชิญทันมาเนี่ยไม่มีผลผลิตที่วันนี้ต้นไม้คลองน้อยนะครับกระท้อนคลองน้อยกำลังออกนะครับเราก็เลยต้องเรียนเชิญนะครับทางด้านของท่านกำนันจักรจรชนะทัพกับกำนันตำบลคลองน้อยแล้วก็คุณจรุนรัตน์เทียมประทีปกับผู้จัดการกลุ่มแปลงใหญ่กระท้อนตำบลคลองน้อยมารวมพูดคุยครับสวัสดีครับท่านกำนันครับสวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่
สวัสดีครับ
นะครับเรามาต่อยอดกันจากเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเราก็คุยกันแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องถามความอีกกำนันครับสภาพพื้นที่ของตำบลคลองน้อยเป็นผันพืชบ้างครับ
ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สภาพพื้นที่ของตำบลคลองน้อยนะครับ จะเป็นที่ลุ่มริมแม่น้ำนะครับ ก็คือแม่น้ำมีแม่น้ำสำคัญก็คือแม่น้ำตาปีกับแม่น้ำคลองขุนพินนะครับ
อืม อืม
ซึ่ง <coughs> ในแต่ละปีเนี่ย ทางพื้นที่จะได้รับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
อืม
ลูกนี้จะผ่าฝนเข้ามา ส่วนมรสุมอีกลูกหนึ่งก็จะเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมันจะพัดความเย็นเข้ามา
ครับ
มันจะส่งผลดี
อืม
ค่ะ
ต่อการผลิตกระท้อนครับผม
ครับ
ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ย ของพื้นที่คลองน้อยเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณเขาเรียกว่าปากแม่น้ำอ่าวไทย
อืม
นะครับมันก็จะมีตะกอนดินแค่พัดพามาทับถม พอถึงฤดูน้ำลากกันนะครับ ซึ่งเราก็จะได้รับน้ำที่ลงมาจากเทือกเขานครศรีธรรมราชผ่านแม่น้ำทางซ่องมา ก็จะมาเติมเต็มแร่ธาตุให้กับดินทำให้รสชาติของกระท้อนคลองน้อยเนี่ยเป็นที่โดดเด่นไม่เหมือนที่ใดครับ
อืมนะครับนี่คือสภาพพื้นที่คือ
อืม
จี ไอ เนี่ยคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ใครก็ลองเลียนแบบไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยภูมิศาสตร์ของคลองน้อยบางทีกับนั่นได้โบกไว้นะครับ
ค่ะ ปลูกมาถึงได้ร้อยแบบนี้นั่นเองปลูกที่อื่นอาจจะไม่ร้อยพันนี้ก็ได้นะคะแล้วก็นอกจากกำนันจะดูแลลูกบ้านแล้วใช่ไหมคะก็ยังทำหน้าที่เป็นฝ่ายสนับสนุนการปลูกกระท้อนแปลงใหญ่ในฐานะผู้นำชุมชนกันเป็น
อ่าร้อยแบบนี้ อืมแบบนี้ครับ
ครับ
ผันพืชมั้งคะบทบาทนี้
คือในฐานะที่เป็นผู้นำนะครับ ก็จะให้ความสำคัญไปยังเกษตรกรในพื้นที่ในการที่จะต้องดูแลและบำรุงรักษาต้นกระท้อนในการ
ค่ะ
ครับ
จัดการสวนนั้นนะครับ เพื่อในการขนาด <coughs> ว่าเราได้สร้างความร่วมมือระหว่างเกษตรกร กับภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคภาคีเครือข่ายในการ
อืม
พัฒนาคุณภาพของกระท้อนของเรานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังเป็นตัวกลาง
อืม
ที่จะเชื่อมโยง ถ้าเกษตรกรมีปัญหา มีอุปสรรคในการผลิตผลผลผลิตนะครับ เราก็จะ
ค่ะ
ได้นำเจ้าหน้าที่เกษตรเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา แล้วก็ได้ผลักดันเพื่อให้เกษตรกรเนี่ย สร้างมาตรฐาน ซึ่งจะเป็นที่ยอมรับสำหรับผู้บริโภคก็คือมาตรฐาน จี เอ พี และ จี ไอ ครับผม
อืม <coughs> เมื่อแรกถึงแปลงใหญ่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องอยู่กับอยู่กับคุณจรุนรัตน์ด้วยนะครับแน่นอนครับ จุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่ากระท้อน
ครับ
เนี่ยนะครับเริ่มมีการนำมาปลูกตั้งแต่ปีพศ สองพันห้า ร้อยสามสิบแปด
โอ
นะครับโดยการนำของท่านบุญมากมณีโชตินะ
้ ครับ
ค่ะ
ครับซึ่งนำมาปลูกช่วงแรกๆเนี่ยผลผลิตออกมาเนี่ยค่อนข้างเป็นที่ถูกใจของผู้บริโภคนะครับ
นิดนิดนึงก่อนหน้านี้ที่คลองน้อยเขาปลูกอะไรครับก่อนจะปลูกกระท้อน
ก็จะเป็นสวนส้ม
อ๋อ
อ๋อ
สวนส้ม
เป็นส้ม
ส้ม
โอสวนส้มเขียว
นะ
มะพร้าว
หวานสวนมะพร้าว
อ๋อ
อ๋อ
เงี้ยฮะ
ฝรั่ง
ประมาณนั้นนะครับ
อ่าอ่าครับพอตอนหลังปีสามแปดนี่ก็เอามาปลูก
อืม
ก็เริ่มมีการนำมาปลูกผลผลิตออกมาก็ค่อนข้างจะถูกอกถูกใจผู้บริโภคนะครับก็มีการขยายพื้นที่ปลูกค่อนข้างเยอะนะครับพอหลังจาก
ครับครับ
ค่ะ
นั้นเนี่ยผลผลิตเริ่มออกเยอะๆราคาก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนตามกลไกตลาดนะครับราคาก็ไม่แน่นอนในแต่ละปี
อืม
ครับ
นะครับโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับก็ได้มีการมาพูดคุยกันเรื่องของราคาว่าเอ๊จะทำยังไงให้ราคากระท้อนเราเนี่ยนะครับเป็นราคาที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ได้มีการรวมกลุ่มกันนะครับจากผู้นำชุมชนนะครับจาก
อืม ครับ
อองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้อยจากกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ผลักดันโดย
ครับ
ทางเกษตรตำบลนะครับว่าเราจะทำยังไงให้กระท้อนเนี่ยนะครับมีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะครับมีการรวมกลุ่มมีการ
อืม
ค่ะ
จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับหลังจากนั้นเราก็ได้รับการสนับสนุนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับมีการยกระดับขึ้นเป็นเกษตรแปลงใหญ่นะครับโดยในปี
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนให้ทำในเรื่องของการเชื่อมโยงตลาดนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับ
โอ้ก็กลายมาเป็น
อืม
ผลสำเร็จวันนี้ที่ได้จี
ครับ
ไอ มานะครับ
ครับผม
ใช่แล้วนะคะคราวนี้ค่ะเหมือนที่ได้เล่าไปนิดนึงแต่แตะไปแล้วแหละค่ะว่า
อ่า
ครับ
มีหน่วยงานที่เข้ามาดูแลพวกเราอะค่ะ
ครับ
มีมีหน่วยงานไหนที่เข้ามีส่วนร่วมบ้างคะ
หน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วมในการ ดำเนินกิจการของเรานะครับถ้าในระดับพื้นที่เองก็เริ่มตั้งแต่
ค่ะ
ตัวขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้อยนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่เป็นแกนนำสำคัญ
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับทางผู้นำชุมชนนะครับทาง
ครับ
เกษตรตำบลและก็พัฒนากรตำบลนะครับที่เข้าร่วมกันมาขับเคลื่อนกันนะครับส่วนในระดับอำเภอก็จะมีท่านนายอำเภอนะครับที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการดำเนินงานนะครับ
อืม
ค่ะ
ท่านเกษตรอำเภอนะครับท่านพัฒนากรอำเภอ
ครับ
นะครับส่วนในระดับจังหวัดเนี่ยก็จะมีทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับที่ผลักดันเราอยู่ตลอด
ครับผม อ่า
อืม
เวลานะครับสำนักงานพัฒนาที่ดินที่เข้ามาช่วยดูว่าเออองค์ประกอบของดินเนี่ยนะครับเหมาะสมหรือไม่
ครับ อืม อ่า ครับ
นะครับทางท่านสพเจ็ดนะครับที่มาสนับสนุนเรื่องของการดูแลสวนกระท้อนนะครับ
อืม ครับ
มีพืชสวนซอยสิบในขณะนั้นนะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็
มา
มีหน่วยงานต่างๆอีกหลายหน่วยงาน
โอเคเข้ามา
ค่ะ
นะครับ
หลายหน่วยงานแล้วครับแต่ว่าวันนี้พื้นที่ปลูกมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
พื้นที่ปลูก
ประมาณ
เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราได้รับการขึ้นทะเบียนสมาชิกนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายมี
ค่ะ
โอ้
พื้นที่ปลูกเนี่ยสองร้อยสิบสี่ไร่ซึ่งหลังจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็มีการขยายพื้นที่ปลูกค่อนข้างเยอะครับ
อ่า เสียดายเวลาน้อยวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นกระท้อนแล้วต้องมา
อืม ค่ะ
ครับ
มาขายของกันหน่อยว่ากระท้อนเราเนี่ยมัน
ครับ
อืม
แตกต่างและมันอร่อยกว่าที่อื่นยังไงครับเนื้อ
ใช่ใช่
ครับ
สายพันธุ์ต่างๆอ่าอ่าครับ
ลักษณะเด่นของเราเป็นยังไง
อ่านะครับตัวของกระท้อนเองเนี่ยนะครับในพื้นที่มีการปลูกหลายพันธุ์
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่ง
พันพันพัน
พันธุ์ที่โดดเด่น
ครับ
นะครับแล้วเราก็จับมาเป็นสินค้า จี ไอ เนี่ยก็จะมีสองสายพันธุ์ก็คือเป็นพันธุ์ปุยฝ้ายกับพันธุ์อีล่านะครับในสอง
อ๋อ
อืม
อ่ะอันไหนปุยฝ้ายไหนอีมันดูยังไงครับเนี่ยมัน
สายพันธุ์นี้ ตัวของพันธุ์ปุยฝ้ายเนี่ยวันนี้ไม่ได้นำมานะครับเพราะว่า
ครับ อ๋อครับ อันนี้เป็นเป็น
พันธุ์อีล่า
อีล่า
โอ้โหหนักมากเลยลูกเดียวเกือบจะกิโลเลยนะ
อ่าพันธุ์อีล่านะครับ
อันนี้อันนี้กำนันบอกว่าหนึ่งจุดหกกิโลเลย
หนึ่งจุดหกกิโลครับ
ใช่
กิโลกว่า
ครับ
ครับกิโลกว่าซึ่งจากสถิติที่เราเคยเก็บมานะครับ
อืม
โอ้โห
ผลเนี่ยเกือบสองกิโล
หนักสุดโอ้
อ่าเกือบสองกิโลนะครับผลหนึ่ง
นี่ว่าหน้าพี่เบาเก้งก็บานแล้วแต่ว่ากระท้อนสูสีเลยทีเดียว
ครับ ครับ
<laughs> นะคะแล้วก็ลักษณะที่มันอร่อยอะค่ะมัน
ครับ
ครับ
มันเป็นยังไงอะคะ
ในตัวของปุยฝ้ายเองเนี่ยตามชื่อเลยครับเนื้อก็จะเป็นปุยฝ้ายเลยนะครับเปลือกบางรสหวานนะครับส่วนในพันธุ์อีล่าเนี่ยจะเขาจะเด่นเรื่องของผลใหญ่เนื้อหนา
อืม ครับ อืม
อ๋อ
ครับ
นะครับแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวเฉพาะผลที่เกิดจากการปลูกในพื้นที่คลองน้อยเลย
ครับกำ
นะครับ
อืม
นันมั่งกับกำนันกับ
ครับ
ค่ะ
สวยใกล้ก้องคิดกับปันปลื้มมั่งครับ
ก
ถ้าถ้าเป็นกระท้อนของของเรานี่
็
อืม
นี่เพิ่งจัดงานไปใช่ไหมครับ
ครับเพิ่ง
ค่ะ
อืม
จัดงานเสร็จไปเมื่อวานนะผม
อ๋อมีการประกวดด้วยนะ
<coughs> ครับก็
ค่ะ
กระท้อนคลองน้อยนะครับเป็นไม้ผลอัตลักษณ์อันดับที่เจ็ดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก
น้องไม่เลยน้องล่าสุด
็
อืม
ขับใช้ครับแล้วก็ความโดดเด่นของมันคือรสชาตินะครับที่หอมหวานแล้วก็มีเนื้อแน่นมีปุยฟูนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ยากที่จะเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะครับให้มาลิ้มลองรสชาติของกระท้อนคลองน้อยก่อนที่จะหมดฤดูกาลนะครับผมอีกอย่างหนึ่งจะ
อ๋อ
จะหมดเร็วกับนี้
ได้เป็น ครับกำลังจะหมดแล้วนี่เป็นช่วงปลายแล้วครับอีกอย่างนี้ก็จะเป็นเหมือนกับประมาณได้ส่งเสริมและให้กำลังใจกับเกษตรกร
ครับ
ที่จะได้รักษา
ค่ะ
คุณภาพของกระท้อนที่คู่กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไปครับ
อืม แต่ว่าน้องจะจะมีพ่นซอสเหล่านี้เราก็แปรรูปกันใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
อืมเป็นอะไรคะอันนั้น
อ๋ออันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นกระท้อนหยีครับ
กระท้อน
กระท้อนหยีอันนี้
เป็นกระท้อนหยีอ่า
หยีอ๋อ
ชิมชิมได้เลย
ชิมได้ครับซึ่งซึ่งเป็น
อันนี้ก็ชิมได้
ผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนามาสองปีแล้วนะครับร่วมกับทาง
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสุราษฎร์นะครับเราได้องค์ความรู้ตรงนั้นมาแล้วก็มาต่อยอดนะครับในปีนี้จนเกิดผลิตภัณฑ์ครับ
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เนื้อมันจะหนึบหนึบนะคะแล้วก็
อ่าครับ
ว่าจะไม่กินเลยเห็นเห็นฝั่งนี้ตำหน้าอร่อย
ยังยังรู้ว่ายังรู้ว่าเป็นกระท้อนอยู่
ครับยังเป็นกระท้อนอยู่ครับ
อร่อยด้วย
อืมค่ะอ่ะคราวนี้อืมซูมเลยนะคะ
กับนั่นครับ
ช่องทางสักนิดหนึ่งเนอะเกิดว่า
ครับ
อ่าถ้าไม่ได้ไปซื้ออืม
เขาสนใจ อืม
ครับ
จะสร้างสื่อผันพรือมั่ง
ถ้าสนใจสั่งซื้อเนี่ยนะครับปัจจุบันเราส่งเสริมให้สมาชิกนะครับ ขายทางช่องทางออนไลน์นะครับสามารถเข้าไปใน เพจ Facebook ได้เลยนะครับว่าพิมพ์คำว่ากระท้อนคลองน้อยก็จะมีหลายๆสวนนะครับที่เราสามารถเข้าไปเลือกนะครับเข้าไป จับจ่ายซื้อได้นะครับหรือว่าจะติดต่อทางพื้นที่ก็ติดต่อทางท่านกำนันได้
อืม อ๋อแล้วมีกล่องมีอะไรเรียบร้อย
ครับผม มีเรียบร้อยครับ
ครับ
อ่าติดต่อ
ครับ
อืม
กันได้เลยนะครับอ่ะ
ค่ะ
อ่าจำนั่นครับเชิญชวนนี้แหละครับให้คนมากินกระท้อนคลองน้อยแล้วก็ทุกปีนี้มีกิจกรรมด้วยปีนี้พลาดไปอะไรไม่รู้ปีหน้าก็มีแล้วเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม นะครับก็ก็ก่อนที่จะกระทอนมันจะวายนะครับถ้าเป็นภาษาบ้านเราเขาเรียกตลาดจะวายแหละ
อืม
ก็ยากที่จะให้ทุกคนนะครับได้มาอุดหนุนแล้วก็เหมือนกับว่าการส่งเสริมให้ หมายผลอัตลักษณ์ของเราได้อยู่คู่กับสุราษฎร์ได้ให้กำลังใจต่อเกษตรกรนะครับซึ่งผมมั่นใจเลยว่ากระทอนสุราษฎร์ธานีกระทอนคลองน้อยนะครับ ไม่เหมือนที่ใดในประเทศรสชาติของเขาจะโดดเด่นมากเพราะว่าเราก็เคยชิมมาจากหลายๆที่แล้วของเราจะมีความเป็นเอกลักษณ์ครับผม
อ่านะครับท่านประธานนิดนึง
ค่ะ ฝากนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับให้ทุกท่านนะครับร่วมกันนะครับมาบริโภคกระท้อนคลองน้อยนะครับซึ่งปีนี้ผลผลิตค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงที่เป็นช่วงท้ายๆฤดูแล้วนะครับผลผลิตค่อนข้าง ถูกถูกใจนะครับผู้บริโภคนะครับปัจจุบันมีการ ส่งจำหน่ายไปทั่วประเทศนะครับผ่านช่องทางออนไลน์นะครับครับผม
ครับผมเอาเลยครับวันนี้แหลงข่าวชาวใต้นะครับย้อนจับกระแสใต้เนี่ยต้องขอเชิญชวนนะครับพี่น้องที่ขับรถผ่านเส้นตัดไม้สนามบินสุราษฎร์ธานีเส้นแดงๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ครับ
คือของแท้นะครับนั่นคือการถอนคลองน้อยนะครับเลือกอ่าได้ทุกร้านเลยนะครับนะไม่ว่าจะสายพันธุ์อ่ายี่ราใช่ไหมครับ
แวะอุดหนุนกันได้นะ อืม อี
ครับ
อีล่า
ล่า
อี
อีล่า
อีล่าครับ
ล่า
อืมแล้วก็ปุ๋ยฝ้าย
เผยควายนะครับอ่านะ
ไวไฟครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางด้านกล้องกำนันจักรจรชนะทัพครับอ่าแล้วก็ทางด้านกล้องทันจรุนรัตน์เทียมประทีปกับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะวันนี้เวลาของรายการแมทลงแล้วค่ะเราทั้งสี่คนพร้อมด้วยทีมงานแล้วก็น้องๆที่มาแรงงานวันนี้นะขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ